สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ สิบห้า มีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คน ดังนี้ ดิฉันนางสาวนลินทร์ธรรมสัตย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์
ดิฉันนางสาวปรินดากมณีจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
กระผมนายปัญญากรเยยลำจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ
กระผมนายวิทยุเทียนพิมายจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ
ดิฉันนางสาวอรณีเท่าสิงห์คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวภักทีมาช่างคำจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐกมลประเทือง คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเทวิกาแก้วคนทนคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์แก้วเสียบุตรจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์จันทบุตร คณะสิ่งแวดล้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรณิตาคำวงศาคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริยุพาแสกำปัง คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ค่ะ
จุดประสงค์ในการทำแหนมหมู เพื่อเป็นการศึกษากรรมวิธีการผลิตของแหนมหมู เพื่อถนอมเนื้อหมูให้เก็บไว้ได้กินได้นานๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเนื้อหมู
ที่มาและความสำคัญ การทำแหนมหมูเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราแต่นานมา ซึ่งปัจจุบันได้นำมาประกอบเป็นอาชีพ ซึ่งทำรายได้ให้กับครอบครัวเป็นจำนวนมาก และแหนมหมูก็สามารถทำได้ง่าย ๆ และเป็นอาหารที่อร่อยสำหรับคนอีสานนิยมกินกับข้าวเหนียว และสามารถห่อหรือพกติดตัวไปทำงานด้วยได้ง่าย
ขั้นตอนวิธีทำแหนมหมู หนึ่ง เตรียมวัตถุดิบ ส่วนผสมจะมีเนื้อหมูบดละเอียด หนึ่ง กิโลกรัม หนังหมูครึ่งกิโลกรัม ข้าวเหนียว หนึ่ง ถ้วยเล็ก กระเทียมโขลกละเอียด หนึ่ง ทัพพี เกลือ สอง ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ วิธีทำแหนมหมู ขั้นตอนแรกต้มหนังหมูให้นุ่ม นำมาน็อกน้ำให้เย็นตัว และล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ สองถึงสาม น้ำ ทำการขูดชั้นไขมันออก ให้เหลือส่วนที่เป็นหนัง จากนั้นนำหนังหมูมาหั่นสไลด์เป็นชิ้นบางๆ เพื่อเวลาขยำจะได้ให้เนื้อเข้ากันได้ดี และนำหนังหมูที่หั่นเตรียมไว้ ผสมกับหมูสับ ปรุงรสด้วยเกลือ กระเทียม และผงชูรส ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อขยำเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่ข้าวเหนียวลงไป และขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกรอบ ให้สังเกตดูว่าเนื้อหมูเหนียวติดกันเป็นก้อน ไม่แยกออกจากกัน ก็ถือว่าเป็นอันใช้งานได้ เมื่อเราได้เนื้อแหนมหมูแล้ว นำไปบรรจุโดยการปั้นแหนมหมูเป็นก้อน แล้วนำไปใส่บริเวณมุมถุงร้อน ไล่อากาศออกให้หมด ใส่พริกจัดให้สวยงาม และมัดปิดปากถุงให้แน่น ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้แหนมหมูมีรสเปรี้ยว
ประโยชน์และคุณค่าของแหนมหมู แหนมเป็นอาหารที่ได้จากการหมัก fermentation ของจุลินทรีย์ ที่เรียกว่าแลคโตบาซิลลัสทำให้เกิดรสเปรี้ยว ซึ่งจุลินทรีย์อื่น ๆ ที่ก่อให้เกิดโรคท้องเสียและโรคท้องเดิน ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในภาวะที่เป็นกรดรสเปรี้ยว และมีคุณค่าทางโภชนาการ โดยเป็นแหล่งของโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต และวิตามิน แร่ธาตุต่าง ๆ ที่สำคัญต่อร่างกาย เช่น เหล็ก ฟอสฟอรัส วิตามิน บี หนึ่ง และ สอง และยังได้บริโภคผักสดเป็นเครื่องแหนม เช่น กะหล่ำปลี ขิง พริกสด กระเทียม เป็นต้นค่ะ
วิเคราะห์ภูมิปัญญาการทำแหนมหมู แหนมถือเป็นอาหารพื้นเมืองของทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในการถนอมอาหารที่ช่วยยืดระยะเวลาในการเก็บรักษา ด้วยกรรมวิธีการนำเนื้อไปหมัก และการนำไปแปรรูปที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ อย่างเช่น การห่อแหนมด้วยปลอกฟิล์มพลาสติก ที่เป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่เลียนแบบคุณสมบัติเฉพาะของใบตอง ยอมให้อากาศค่อยๆซึมออก ที่ใช้ห่อหุ้มแหนมทำให้ผลิตแหนมได้ในปริมาณที่เยอะขึ้น และมีคุณภาพ สามารถนำสินค้าไปขายและส่งออกนอกประเทศได้ ซึ่งเป็นการพาอาหารพื้นบ้านไทยบุกตลาดส่งออกได้
คำถามท้ายบท หนึ่ง แหนมหมูทำมาจากกรรมวิธีการถนอมอาหารใด วิธีการหมัก
สอง ควรเก็บไว้กี่วันถึงจะนำมารับประทานได้ หนึ่งถึงสองวัน
สาม แหนมถือเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคใด ภาคเหนือและภาคอีสาน สี่ แหนมหมูมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไร เป็นสารอาหารที่มีโปรตีนสูง